Loncin GP สองร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นหนึ่งในสปอร์ตไบค์จากจีนที่กำลังมาแรงมากในตลาดบ้านเรา ด้วยดีไซน์ที่หล่อดูเฉียบคมและราคาที่จับต้องได้ทำให้กลายเป็นตัวเลือกที่หลายคนเริ่มให้ความสนใจมากขึ้น และวันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสความรู้สึกแบบเต็มๆว่ารถคันนี้มันให้คาแรคเตอร์ยังไง ฟีลลิ่งในการขี่เป็นแบบไหนแอลมันคุ้มค่าพอที่จะเป็นสปอร์ตคันแรกหรือคันต่อไปของเพื่อนๆหรือเปล่า ทันทีที่เห็น Loncin GP สองร้อยห้าสิบ สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยคือดีไซน์ที่จัดเต็มมากๆกลิ่นอายสปอร์ตฟูลแฟริ่งแบบยุโรปชัดเจน ทั้งไฟหน้า แอล อี ดี ทรงเฉียบลายแฟริ่งที่ตีเส้นคมจนดูแพงกว่าราคา ความรู้สึกแรกคือรถมันดูโหดดูแน่นดูพรีเมียมกว่าที่คิดไว้เยอะมากสำหรับคนที่ชอบรถหน้าตาหล่อแบบสปอร์ตแท้ๆ นี่คือจุดที่โดดเด่นชัดเจนเลยตัวรถมีเส้นสายที่เล่นระดับสวย ไม่ได้ดูเป็นรถจีนเกรดล่างแต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนค่ายใหญ่ที่ตั้งใจออกแบบมามาก เครื่องยนต์ของ GP สองร้อยห้าสิบ จะเป็นเครื่อง สองร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่ง สูบที่ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้นในรอบกลางจนถึงรอบสูง การเร่งในช่วงต้นอาจไม่ได้กระชากแบบรถ สอง สูบแต่ฟีลลิ่งการดันแรงขึ้นไปเรื่อยๆนั้นทำได้ดีมากเหมาะกับสายชอบลากรอบแบบฟีลสปอร์ตแท้ๆพอเปิดคันเร่งรอบกลางขึ้นไปจะรู้สึกว่ารถมีชีวิตชีวาขึ้นเสียงเครื่องมีความดุดันกำลังดี ไม่ดังเกินไปแต่ก็ไม่เบาจนจืดการเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคสำหรับรอเรือถอถุง สองร้อยห้าสิบ ซีซี และใช้งานจริงในเมืองก็ยังคล่องตัว ควบคุมง่าย ตำแหน่งท่านั่งของรถคันนี้ถือว่าเป็นจุดที่หลายคนพูดถึง เพราะไม่ได้หมอบจนหลังหักแต่ก็ไม่สบายเกินจนกลายเป็นแนว naked เรียกได้ว่าเป็นจุดกึ่งกลางที่ลงตัวมากสำหรับคนที่อยากได้จังหวะสปอร์ตกำลังดี ขี่นานก็ไม่เมื่อยมากเบาะคนขี่มีความกระชับส่วนเบาะหลังออกแนวสปอร์ตตามสไตล์คือค่อนข้างสูงและแข็ง เหมาะกับการซ้อนระยะสั้นมากกว่าเรื่องเดินทางไกล ระบบกันสะเทือนที่ให้มาก็ถือว่าดีเกินราคา ด้านหน้าเป็นแบบหัวกลับ upside down ให้ฟีลนิ่งเก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีในโค้งความเร็วกลางกลางมีความมั่นใจมากขึ้นส่วนด้านหลังก็รองรับถนนขรุขระได้ดีตามมาตรฐาน ตัวรถเข้าโค้งได้ค่อนข้างเฉียบ น้ำหนักรถบาลานซ์ดีไม่หนักเกินไปจนลำบากสำหรับมือใหม่ หรือเบาเกินจนเสียความมั่นคง ระบบเบรกให้มาครบทั้งหน้าและหลังแบบดิส พร้อม เอ บี เอส ที่ช่วยให้การหยุดรถทำได้มั่นใจขึ้นมาก โดยเฉพาะเวลาขี่ในเมืองที่ต้องเบรกกระทันหันบ่อยๆ แรงเบรกหน้าแน่นแต่ไม่ก้าวร้าวจนควบคุมยากการคำน้ำหนักเบรกถือว่าทำได้ดีมากในรถระดับราคาเท่านี้ อีกหนึ่งจุดที่หลายคนพูดถึงคือหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ดีไซน์ล้ำมองง่ายบอกข้อมูลครบการแสดงผลในตอนกลางคืนคมชัดเดินทางไกลก็ยังดูได้สบายแถมไฟในตัวรถทั้งคันเป็นเลดช่วยเพิ่มความสปอร์ตและให้ทัศนวิสัยที่ดีในเวลากลางคืนด้วย ด้านล่างของเครื่องยนต์การระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำขนาดใหญ่ช่วยให้การใช้งานในเมืองไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนสะสมมากเกินไป แฟนๆที่ชอบขี่ติดไฟแดงบ่อยๆ ก็ยังถือว่าเอาอยู่ไม่มีอาการร้อนจนเครื่องเกรี้ยวกราดหรือแรงตกแบบที่รถบางคันเจอ เรื่องคาร์บอนหรือการประหยัดน้ำมันถือว่าทำได้ดีมาก โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม กิโลเมตร ลิตรขึ้นอยู่กับวิธีขี่ ถ้าขี่แบบลุยๆหน่อยก็ลงไปนิดแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ประหยัดและคุ้มค่าแน่นอน เหมาะกับคนที่ต้องการสปอร์ตไบค์ที่ไม่กินน้ำมันเกินจำเป็น ในมุมของงานประกอบต้องยอมรับว่า Loncin พัฒนาคุณภาพไปไกลกว่าที่หลายคนคิด งานประกอบแน่นไม่มีเสียงกรอบแกรบจากแฟริงให้รำคาญใจ สีมีความเงาและความแข็งแรงระดับดี ใกล้เคียงค่ายญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ ถ้าไม่บอกว่านี่คือรถจีนหลายคนน่าจะคิดว่าเป็นรถยุโรปหรือรถญี่ปุ่นระดับเริ่มต้นด้วยซ้ำ จุดเด่นใหญ่สุดของ GP สองร้อยห้าสิบ ไม่ใช่แค่หน้าตาหล่อแต่คือ ความคุ้มค่า เพราะราคาค่อนข้างเข้าถึงง่ายมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ให้มา ทั้งดีไซน์สปอร์ตเต็มระบบโช้คหัวกลับเบรก เอ บี เอส หน้าจอดิจิทัล full และ feeling เครื่องที่ลากสนุกถือว่าเป็นรถที่ให้ความรู้สึกเกินราคาแบบชัดเจน เหมาะมากทั้งสำหรับวัยรุ่นที่กำลังหาสปอร์ตคันแรก หรือนักขี่ที่ต้องการรถไว้ใช้งานในเมืองแต่ยังอยากได้ฟีลสปอร์ตเท่ๆ ในด้านจุดสังเกตสิ่งที่เจอกันบ้างคือแรงสั่นของเครื่องหนึ่งสูบที่ยังคงเป็นธรรมชาติของรถแบบนี้ เมื่อรอบสูงมากๆอาจมีอาการสั่นเข้ามาบ้าง แต่ไม่ได้ถึงขั้นน่ารำคาญและสำหรับบางคนที่ชอบเครื่องดันรอบ ความสั่นนิดๆก็นับเป็นเสน่ห์แบบหนึ่งของรถสปอร์ตหนึ่งสูบอีกจุดคือเบาะหลังที่ค่อนข้างแข็ง ซ้อนนานๆอาจไม่สบาย แต่ถ้ามองในมุมรถสปอร์ต ราคาคุ้ม นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่รับได้ท้ายที่สุดแล้ว Loncin GP สองร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ตอบโจทย์คนที่ต้องการสปอร์ตไบค์หน้าตาหล่อ ฟีลขี่ดี องค์ประกอบครบ และราคาจับต้องง่าย เป็นรถที่ให้ความสนุกในการขี่ จนยิ้มออกทุกครั้งที่เปิดคันเร่ง และยังได้ภาพลักษณ์ที่ดูแพงแบบที่หลายคนคาดไม่ถึง เหมาะทั้งสำหรับมือใหม่ และสายสปอร์ตที่อยากได้รถคุ้มๆไว้ขี่ในชีวิตประจำวัน โดยรวมแล้ว ถือว่าคุณภาพดีเกิน ราคาและเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปี สองพันยี่สิบหก นี้